สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่สั่งซื้อในส่วนของตัวโดรนนะครับผมที่เรานะครับเอาไปท่องเที่ยวนะครับไปแคมปิ้งไปป่าเขานะครับผมรู้บนดอยนั่นเองครับเอาไปบินนะครับถ่ายภาพวิดีโอนะครับเอาไว้ลงในส่วนของโซเชียลต่างๆนั่นเองครับตามกฎหมายที่เราจะต้องบินเนี่ยไม่เกินความสูงนะครับจากพื้นที่เราปล่อยโดรนนะครับอย่างเงี้ยปล่อยโดรนไปไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนั่นเองครับผมอย่าลืมนะถ้าเกิดเกิน เก้าสิบ เมตร เพื่อนๆจะเจอปรับนะครับถ้าเกิดเจอจับได้รู้ตรวจสอบนะครับผมเพื่อนๆจะเจอปรับนะครับต่อกรรมต่อวาระคิดเป็นจุดนะครับผมจุดละ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับผม สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทตามแต่ละจุดแต่ละวาระเพื่อนๆไปเที่ยวสองจุดก็โดนไปคูณสองไปเที่ยว สามจุดสี่ จุดนะครับบินเกิน เก้าสิบ เมตรนะครับโดนหมดเลยเพื่อนๆแล้วก็คูณไปเป็นกรรมเป็นวาระนั่นเองครับในส่วนของความไกลนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ความไกลจากจุดที่เราปล่อยเนี่ยโดรนที่เป็นในส่วนของตัวนีโลนะครับไม่ควรเกินหนึ่งกิโลนะครับในส่วนของตัวโดรนมินิ สี่ เค มินิ สาม มินิ สี่ Pro นะครับไม่ควรเกินสองกิโลเมตรกำลังดีนั่นเองครับก็อย่าลืมนะครับในส่วนของการตั้งค่าปุ่ม Return to Home นะครับผมให้โดรนตัวนี้นะครับผมกลับมาจุดที่เราปล่อยนั่นเองครับกรณีที่เรามองไม่เห็นโดรนกรณีที่เราไม่รู้ทิศทางของโดรนนะครับเราจะพาโดรนมาแบบออโต้นะครับโดยที่เรากดปุ่มนะครับผม Return to Home นั่นเองครับผมเราสามารถที่จะกดที่รีโมทได้เลยนะครับผมให้เจ้าตัวโดรนนะครับบินกลับมาจุดที่มันขึ้นนั่นเองครับผมกรณีที่เราจะเอาโดรนบินขึ้นนะครับแนะนำนะครับ จี พี เอส นะครับดาวเทียมนะครับผมบนขวามือนะครับผมให้ไม่น้อยกว่าเก้าดวงนะอย่าลืมนะในส่วนของตัว จี พี เอส ดาวเทียมนะครับกรณีที่ผมอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในส่วนของตัวคอนโดต่างๆครับจะไม่มีคลื่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปข้างนอกครับผมก็จะมีในส่วนของตัว จี พี เอส เนี่ยเด้งขึ้นมาเลยจุดที่เราปล่อยนั่นเองครับผมแนะนำเก้าถึงสิบ ดวงขึ้นไปนะครับเราค่อยปล่อยโดรนออกนะอย่าลืมนะครับให้จับสัญญาณ
Okay.
จี พี เอส ก่อนเวลาเรากดปุ่มนะครับ Return to Home นะครับโดรนจะได้กลับมานะครับจุดที่มันขึ้นนั่นเองครับผมในส่วนของตัวดาวเทียมถ้าเกิดไม่ไม่ถึงเนี่ยเป็นไรไหมถ้าเกิดในส่วนของจุดที่เราปล่อยนะครับแล้วไม่ได้รอดาวเทียมนะครับในส่วนของตัวโดรนจับนะครับเก้าถึงสิบ ดวงขึ้นไปเนี่ยเวลาเรากดนะครับ Return to Home นะครับอาจจะบินหนีไปที่ไหนก็ได้นะครับผมไม่รู้จุดที่มันขึ้นนั่นเองครับอันนี้คือเทคนิคนะข้อควรระวังนั่นเองครับผมในส่วนของการตั้งค่าความสูงนะครับ Return to Home แนะนำตั้งค่านะครับไม่ต่ำกว่า สี่สิบ หรือว่า สี่สิบห้า เมตรนะครับกรณีที่เรากดปุ๊บมันจะบินมาเลยนะครับผม บางลำนะครับ Neo นะครับ Mini สี่ เค Mini สามนะครับจะไม่มีการชน ยกเว้นนะครับ Mini สี่ Pro นะครับมีการชนนะครับ เวลามันบินมาเนี่ยเรากด Return to Home นะครับแล้วมันไปชนเสาไฟต้นไม้นะครับกรณีที่เราไม่ตั้งค่าความสูง Return to Home ไว้นะครับมันจะชนมั่วเลย แล้วมันจะมาไม่ถึงเรานะครับแล้วจะตกที่ไหนเราก็ต้องหาต่ำนั่นเองครับถ้าเกิดมันต่ำกว่า สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า เมตรที่เราตั้งไว้ มันก็จะบินขึ้นไปสูงนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า เมตร แล้วบินกลับมา Return to Home แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งเลย มันจะบินที่ความสูงที่เรานะครับ บินปัจจุบัน แล้วมันก็จะบินมาหาจุดที่มันขึ้นนั่นเองครับผม แล้วมันก็อาจจะไปชนเสาไฟสายไฟต้นไม้นู่นนี่นั่นนะครับ ที่ความสูงต่ำๆนั่นเองครับผม อันนี้ข้อควรระวัง แต่ถ้าเกิดเราบินนะครับ เกินกำหนดที่เราตั้งเอาไว้ มันจะไม่ลงมา แต่ว่ามันก็จะมาเลยนะครับ จุดที่มันขึ้นนั่นเองครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่ามันจะบินขึ้นไปจุดที่เราตั้งนะครับ ความสูงที่ สี่สิบ สี่สิบห้า เมตรที่เราตั้ง แล้วมันก็จะบินกลับมานะครับ จุดที่มันขึ้นนะครับ point ที่มันขึ้นนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดมันสูงกว่าจะไม่บินลงมา มันก็จะบินมา point ที่มันขึ้นในส่วนของตัว จี พี เอส นะครับ จุดแรกที่มันขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของตัวปุ่ม Return to Home นั่นเอง ข้อควรระวังสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเล่นโดรนมือใหม่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าในแอป ดี เจ ไอ Fly กันครับผมว่าในส่วนของตัวแอปนะครับ ตั้งค่าความสูง limit ไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ ระยะทางไกลนะครับ บินจากจุดที่เราปล่อยไม่เกิน สอง กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของตัว Return to Home ไม่เกิน สี่สิบ หรือว่า สี่สิบห้า เมตร แล้วแต่แล้วแต่เราตั้งเดี๋ยวมาดูกันครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมวิธีเลยนะ ให้เพื่อนๆนะครับผมทำการเปิดโดรนของเรามาแบบนี้นะครับ ตั้งค่าครั้งเดียวจำเลยเพื่อนๆไปเล่นที่ไหนเปิดนะครับผมใช้งานได้เลยนะในส่วนของตัวแอป ดี เจ ไอ Fly บนมือถือ ในส่วนของตัว Android ในส่วนของตัว iOS iPhone ได้หมดเลยนะครับ เราเปิดในส่วนของตัวรีโมท sync สายไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็ไปในส่วนของตัวตั้งค่าครับผม ตั้งค่าเมนูด้านบนขวามือจุดสามจุดนะครับ ตั้งค่านะครับ กดแบบนี้เลย มันจะเด้งมาแบบนี้เลยนะครับผมจุดสามจุดนะครับ เด้งมาแบบนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ Return to Home หรือว่า RTH อันแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตั้งค่าเพื่อนๆจะตั้งค่าไปที่ สี่สิบ เมตร สี่สิบห้า เมตร เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ เอามือเลื่อนได้เลย สี่สิบ เมตร คือ สี่สิบ เอ็ม นะครับผม สี่สิบห้า เมตร ก็คือ สี่สิบห้า เอ็ม นะครับผม หรือว่าจะเป็น ห้าสิบ เมตร คือ ห้าสิบ เอ็ม คือ ห้าสิบ เมตร สูงจากพื้นดินที่เราปล่อยเนี่ย เพื่อป้องกันนะครับ เวลา เราเอาโดรนกลับมานะครับด้วยปุ่ม Return to Home นะครับมันจะไม่ได้มันจะไม่ไปชนเสาไฟหรือว่าต้นไม้นั่นเองครับอันนี้ข้อดีเลยนะอันนี้คือจุดที่หนึ่งเพื่อนๆสามารถตั้งค่าตามคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวความสูงครับตามกฎหมายในส่วนของ ซี ที เอ ที นะครับ เขาระบุไว้ว่านะครับเราบินสูงไม่เกิน เก้าสิบ เมตรถ้าเกิดเกินเจอปรับแพงด้วยนะครับอย่าลืมนะให้ตั้งค่านะครับเลื่อนเลยนะครับในส่วนของความสูงสุดเนี่ยให้อยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรกำลังดีเพื่อที่เวลาเรานำโดรนขึ้นไป แปดสิบห้า เมตรนะครับมันจะแจ้งเตือนสีแดงขึ้นมาที่หน้าจอครับว่าเราบินเกิน limit ที่เราตั้งแล้วนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปผ่านไปที่ เก้าสิบ เมตรนั่นเองครับผมตั้งไว้สัก แปดสิบห้า เมตรก็ได้นะครับเวลามันบินเกินก็ประมาณสัก แปดสิบห้า แปดสิบหก เมตร แปดสิบเจ็ด ไม่เกินนี้ไม่ถึง เก้าสิบ เมตรนั่นเองครับในส่วนของระยะทางนะครับระยะทางที่จากความสูงนะอีกหนึ่งบรรทัดนะครับอันนี้นะครับเราจะตั้งค่านะครับผม เราจะตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรคือ หนึ่ง กิโลนะครับคิดง่ายๆเลยนะ หนึ่งพัน เมตรคือ หนึ่ง กิโลเราเลื่อนได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เศษเสี้ยวนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับและ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับคือ อยู่ที่ หนึ่ง กิโลครึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรและในส่วนของความไกลสูงสุดที่ผมแนะนำคือ สองพัน เมตรคือ สอง กิโลเมตรนั่นเองครับผมก็กำลังดีไม่ใกล้ไม่ไกลนั่นเองครับเราอาจจะบินไม่ถึงก็ได้ สอง กิโลอาจจะบิน หนึ่ง กิโล หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับความไกลสูงสุดที่เราตั้งคือ สอง กิโลเมตรมันก็จะเตือนนั่นเองครับแล้วจะบินไม่เกินนั้นนั่นเองครับในรัศมีนะครับผมอย่าลืมนะเพื่อนๆเราตั้งค่านะครับก็จะมีอยู่ที่ สาม จุดเลยนะครับอันแรกคือ Return to Home นะครับตั้งไว้ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วแต่แล้วแต่แต่อันนี้ผมกันกันเอาไว้เผื่อเจอต้นไม้สูงๆเสาไฟสูงๆนะครับจัดไปเลย ห้าสิบ เมตรนะครับผมกำลังดีนะครับในส่วนของความสูงตั้งไว้อยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรครับและระยะทางความไกลอยู่ที่ สองพัน เมตรครับหรือว่า สอง กิโลเมตรนั่นเองครับแล้วเราก็สามารถที่จะ กดนะครับผมที่ตัวหน้าจอนะครับพับเก็บได้เลยนะครับในส่วนของตัวเมนูนะครับจำแล้วพอเราเซตปุ๊บมันจำเลยพอครั้งต่อไปครับเราไปบินจุดอื่นนะครับไปสปันนะครับจุดแรกไปไปสะพานมอญไปในส่วนของตัวจุดท่องเที่ยวต่างๆครับที่เราขึ้นบินได้นะครับตามกฎหมายเลยจุดชื่อเขาให้เราบินเราก็สามารถบินได้เลยตามในส่วนของการตั้งค่าที่เราตั้งไว้ครั้งแรกนั่นเองครับสำหรับมือใหม่อย่าลืมนะเดี๋ยวเรามานะครับบินกันนะครับผมขึ้นมือเปล่าให้เพื่อนได้ดูสักหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวขอลงคลิปเลยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับแนะนำนะครับตามกฎหมายเราบินอะไรได้บ้างสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะสั่งซื้อโดรนนั่นเองครับผม